สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนแคน EP ที่ 2 นะครับ EP แรกผ่านไปแล้วนะครับ เรียนแคน สอนแคน1นะครับ การเป่าโน้ตแคนอยู่ตรงไหน มือจับตรงไหนนะครับ นะ การไล่เรียงโน้ตการไล่เรียงมืออยู่ตรงไหนนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ชมไปชม EP แรกก่อนนะครับนะ ยังไงก็มาอยู่ที่ EP 2 นะครับ EP 2 ผมจะสอนเล่นลายโปงลางนะครับ ผมจะเล่นช้าๆไปทีละวรรคให้ทุกท่านแกะตามนะครับอ่ะไปเล่นกันเลยครับ อ่ะจบไปแล้วลายโปงลางนะครับ ค่อยๆ แกะช้าๆตามไปทีละท่อนทีละบรรทัดนะครับ ยังไงก่อนที่จะแกะเพลงผมอยากให้ฟังเยอะๆ ฟังลายโปงลาง ฟังท่วงทำนองนะครับ ฟังลายที่จะเดิน ฟังโน้ตที่จะเดินนะครับ ฟังเยอะๆแล้วมาแกะมันจะง่ายนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สู้ๆครับ